นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ วันนี้ถือว่าเป็นวาระสำคัญอีกวาระหนึ่งนะครับ ที่อาจารย์ยอดจะต้องพูดถึงหลวงพ่อทองสุขลัทธเมโท หรือว่าพระครูพุทธิศาสตร์มุนี เจ้าอาวาสวัดหนองค้อซึ่งปัจจุบันท่านมีอายุแปดสิบสามปี บวชมาหกสิบสามพรรษาแล้วครับ หลวงพ่อทองสุขพระเกจิอาจารย์ชื่อดังจังหวัดระยอง ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นพระผู้ทรงความเมตตาอย่างแท้จริง ในแต่ละวันจะมีลูกศิษย์มากมายเดินทางมากราบขอพรขอความเมตตาจากท่าน บรรดาลูกศิษย์ที่ได้มากราบนมัสการท่านแล้วกลับไปก็มีประสบการณ์มากมาย ที่เกิดขึ้นกับตนเองทั้งที่มีโชคลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ ทำมาค้าขายดีนะมีโชคมากน้อยต่างกันไป บางคนกลับไปแล้วธุรกิจการงานก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน บางคนมีปัญหาเกี่ยวกับบริวาร พอได้มากราบขอพรท่านและบูชาวัตถุมงคลท่านไปบูชา บริวารก็ดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ใจ หลวงพ่อทองสุขท่านได้จัดสร้างวัตถุมงคล มาตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบห้า จนถึงปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้ว เกือบห้าสิบปีแล้วครับ จากเมื่อต้นปีนี้ หลวงพ่อได้ดำริให้จัดสร้างหอระฆังขึ้น เนื่องจากหอระฆังเก่านั้นชำรุดทรุดโทรมมากไม่สามารถจะใช้งานได้แล้ว หลวงพ่อท่านก็ดำริให้จัดสร้างวัตถุมงคลขึ้น นะ คือจำเป็นจะต้องหาปัจจัยมาในการสร้างหอระฆังนี้ ก็คือเหรียญเจริญพรล่าง ฉลองอายุวัฒนมงคลครบแปดสิบสามปี แล้วก็พระผงขุนแผนพรายกุมารพิมพ์ใหญ่ เพื่อนำรายได้มาสร้างหอระฆังหลังใหม่ หลังจาก ทำพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลแล้ว หลวงพ่อทองสุขท่านก็เมตตา แจกให้กับผู้มาร่วมงาน ด้วยบารมีของหลวงพ่อทองสุข ลูกศิษย์ที่ได้บูชาวัตถุมงคลทั้งเหรียญเจริญพรฉลองอายุครบแปดสิบสามปี แล้วก็ขุนแผนพรายกุมาร ได้รับความนิยมมากขึ้น หลังจากที่ได้บูชา ก็ได้สัมผัสถึงพลังพุทธคุณ ทำให้วัตถุมงคลเนี่ยหมดไปอย่างรวดเร็วแล้วก็มีราคาบูชาเพิ่มขึ้นมาก หลวงพ่อทองสุขมักจะพูดกับศิษย์เสมอว่าทำอะไรจะต้องทำให้ดีที่สุด วัตถุมงคลของท่าน ท่านเมตตาอธิษฐานจิต ครบตามตำราหลวงปู่ทิมหลวงปู่แก้วหลวงปู่ลัดหลวงปู่ทาบ ซึ่งท่านได้รับการถ่ายทอดมาจากครูบาอาจารย์อีกทั้ง เจตนาในการสร้างวัตถุมงคลในแต่ละครั้ง ท่านก็เน้นที่จะสร้างสาธารณประโยชน์ให้กับชุมชน ทั้งวัดทั้งโรงเรียน หมู่บ้าน ที่หลวงพ่อทองสุขท่านได้อุปถัมภ์ เงินปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ท่านไม่เคยสะสมเอาไว้เองเลย สิ่งของเครื่องใช้ที่ลูกศิษย์นำมาถวายท่านท่านก็นำไปบริจาค ให้เด็กนักเรียนให้โรงเรียนช่วยผู้ประสบภัยต่างๆตามกำลังที่ท่านมี หลวงพ่อทองสุขท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่คงความเรียบง่ายสมถะ ใครมาหากได้กราบท่านก็จะได้สัมผัสถึงความเมตตาที่ท่านมีให้ลูกศิษย์ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ไม่มีแบ่งแยก ผู้คนที่เดินทางมากราบขอพรท่านแล้ว ต่างบูชาวัตถุมงคล บูชาไปไปเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการดำเนินชีวิต หลวงพ่อทองสุขท่านจะให้ธรรมะกับลูกศิษย์เสมอ ว่าในยามที่เศรษฐกิจไม่ดีนี่เราควรจะประหยัด อะไรที่ใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนอย่าไปฟุ้งเฟ้อ ให้ขยันประหยัดนะ แล้วไม่อดตายหรอก ถ้าหากค้าขายก็ขายถูกๆพูดเพราะๆยิ้มหวานๆ ใครทำได้เดี๋ยวก็ดีเองแหละ หลังจาก เสร็จงานกฐินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทางวัดหนองค้อได้ประชุมคณะกรรมการวัด ด้วยความเมตตาของหลวงพ่อทองสุข จึงดำริให้จัดสร้างวัตถุมงคลเหรียญมังกรมั่งมีสีสุข และพระขุนแผนพรายกุมารพิมพ์เล็ก ตามดำริของหลวงพ่อท่าน แล้วก็มอบหมายให้คุณนิพนธ์ระยองรีไซเคิลดูแลการจัดสร้างวัตถุมงคลที่ระลึก สร้างศาลาวัดหนองค้อ จากเหรียญเจริญพรฉลองอายุวัฒนมงคลครบ แปดสิบสาม ปี และพระขุนแผนพรายกุมาร ที่ลูกศิษย์ได้บูชาไปแล้ว มีประสบการณ์ทางด้านโชคลาภ ลูกศิษย์ท่านหนึ่งก่อนที่จะบูชาวัตถุมงคลขุนแผนพรายกุมาร เล่าว่าตัวเองมีหนี้สินอยู่หลายแสนบาทก็เกิดความทุกข์ร้อนใจ ครอบครัวเองก็มีปัญหาทะเลาะกันอยู่เป็นประจำเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็เครียดเรื่องหนี้สินที่มีอยู่ไม่รู้จะทำยังไง ธุรกิจของตนเองก็มีปัญหาเก็บเงินลูกค้าไม่ได้ ภาระก็เลยตกมาที่ครอบครัวที่ต้องหาเงินมาใช้หนี้ใช้สิน วันนั้นเขาได้ฟังประวัติหลวงพ่อทองสุขทางสถานีวิทยุ ว่าหลวงพ่อทองสุขนั้นท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้เปี่ยมล้นด้วยความเมตตา และท่านยังเป็นศิษย์หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ ที่ตัวเองและครอบครัวศรัทธาอยู่แล้ว จึงได้เดินทางมากราบหลวงพ่อทองสุขที่วัดหนองค้อ วันนั้นหลวงพ่อมีกิจนิมนต์ตั้งแต่เช้าจนบ่ายโมงกว่าท่านก็กลับมา พอท่านเดินลงมาจากรถท่านก็ถามว่า มารอกันนานหรือยังล่ะมาจากไหน อ่ะเข้ามาเข้ามาเลย คำพูดของหลวงพ่อทองสุขนั้นทำให้ตัวเองรู้สึกได้เลยว่าท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ ที่มีความเมตตาสูงมาก แล้วก็ยังคงความเรียบง่ายสมถะซึ่งหายากยิ่งในยุคปัจจุบัน พอตนเองเข้าไปกราบท่านขณะที่ท่านกำลังให้พรและพรมน้ำพุทธมนต์ ตนเองก็เกิดอาการขนลุกขนพองจนท่านพรมน้ำมนต์เสร็จ พอท่านให้พรเสร็จก็ได้ขอความเมตตาจากท่านว่าตนเองนะมีหนี้สินมากเหลือเกิน ตอนนี้ครอบครัวตัวเองลำบากอยากจะขอความเมตตาจากหลวงพ่อให้ช่วยครอบครัวตัวเองด้วย หลวงพ่อท่านยิ้มแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวก็ดีขึ้นเองแล้วคนเรามันก็มีความทุกข์กันทุกคนนะนะ จะทุกข์มากทุกข์น้อยมันอยู่ที่ใจ ยิ้มเข้าไว้นะนึกถึงแต่สิ่งที่ดีทำแต่สิ่งที่ดี ตัวเองพอได้ฟังธรรมะจากท่านก็รับรู้ ว่าหลวงพ่อนั้นท่านเป็นห่วงลูกศิษย์ทุกคน ท่านแนะแนวทางในการดำรงชีวิตแบบเรียบง่าย ก่อนจะกลับหลวงพ่อทองสุขท่านยังบอกเออเดินทางดีๆนะเออกลับไปก็ขอให้มีโชคใหญ่ พอกลับจากวัดไม่นาน ก็เริ่มมีข่าวดี ปรากฏว่าลูกหนี้ที่ไม่ยอมจ่ายเงินแล้วก็เก็บยากเนี่ย เอาเงินมาจ่ายให้ตัวเองทั้งที่ตัวเองคิดว่าเงินก้อนนี้คงจะไม่ได้แล้วคงสูญแล้ว แล้วอีกไม่กี่วันตัวเองก็มีโชคอยู่นิดหน่อยถูกรางวัลลอตเตอรี่ ตัวเองก็ดีใจมาก นับตั้งแต่ที่ได้มากราบหลวงพ่อทองสุขแล้วก็ได้บูชาวัตถุมงคล พระขุนแผนพรายกุมารและเหรียญเจริญพรกลับไปชีวิตก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อย อย่างน่าอัศจรรย์ใจ อย่างยากที่จะอธิบายให้ใครฟัง ก็เลยแนะนำบรรดาญาติพี่น้องของตัวเองให้มากราบท่าน พอมาที่วัดก็มาเจอลูกศิษย์อยู่หลายคนก็ได้มีโอกาสพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ หลายคนบอกว่ามาวัดบ่อยๆเวลาว่างเพราะว่าทุกครั้งที่มากราบหลวงพ่อทองสุขแล้วกลับไป ก็มีแต่ความสุขแล้วก็มีโชคลาภอย่างไม่ขาดสาย ตัวเชื่อว่าเพราะบารมีของหลวงพ่อ ลูกศิษย์หลายคนเชื่อกันว่า ท่านคือเทพเจ้าแห่งโชคลาภ มีลูกศิษย์ทางจังหวัดอ่างทองท่านหนึ่งมีเรื่องทุกข์ร้อนใจเกี่ยวกับธุรกิจที่ตัวเองทำอยู่ ได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับหลวงพ่อทองสุข ก็เลยเกิดความศรัทธาแล้วก็ได้เดินทางมากราบหลวงพ่อที่วัดด้วยความศรัทธา ตัวเองก็เล่าให้หลวงพ่อฟังว่าเป็นหนี้อยู่หลายล้านบาท อยากจะขายบ้านที่เป็นทรัพย์สินที่มีอยู่มาใช้หนี้สิน หากขายได้ตนเองก็จะหมดหนี้ที่มีอยู่ อยากจะขอความเมตตาหลวงพ่อหน่อย หลวงพ่อก็บอกว่าเออเดี๋ยวไม่นานก็ขายได้เองแหละ ตัวเองได้ฟังก็รู้สึกดีใจว่าหลวงพ่อท่านบอกจะขายได้ ก่อนจะกลับตนเองก็นึกอยากจะมีวัตถุมงคลหลวงพ่อไว้บูชา ก็เลยได้บูชาไปจำนวนหนึ่งหลังจากนั้นก็เดินทางกลับบ้านที่อ่างทอง พอถึงบ้านก็มีโทรศัพท์ดังขึ้นตนเองก็หยิบขึ้นมาดู อ่าก็เป็นญาติก็ไม่ได้คิดอะไร กดรับสายแล้วก็ถามว่ามีอะไรถึงได้โทรมาหาปกตินี่ไม่ได้ติดต่อกันเลย ทางญาติก็เลยถามว่าบ้านที่จะขายนะขายแล้วหรือยัง ตัวเองก็ตอบไปเลยว่ายังยังไม่ได้ขายยังขายไม่ได้ ทางญาติก็เลยขอซื้อบ้านที่ตัวเองจะขายตัวเองตกใจมากเพราะว่าประกาศขายบ้านมาตั้งนานแล้ว เคยมีคนโทรมาหากี่รายกี่รายก็เงียบหายไปหมด ตนเองเชื่อว่าเพราะบารมีหลวงพ่อทองสุขท่านมีวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์ตกลงว่าตัวเองก็ได้ ขายบ้านให้ญาติไป ด้วยความศรัทธาก็นิมนต์หลวงพ่อทองสุขท่านเมตตามาเจิมอพาร์ตเมนต์ของเขา แล้วก็ถือโอกาสทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตนเอง แล้วก็ชักชวนบรรดาญาติพี่น้องมาร่วมกันทำบุญกับหลวงพ่อทองสุข และพาญาติมากราบขอพรจากท่าน เรื่องความน่าอัศจรรย์ของวาจานี้เป็นที่ประจักษ์อย่างเห็นได้ชัดถึงบารมีของท่าน นอกจากพ่อค้าประชาชนแล้วก็ยังมีศิลปินดารา มากราบขอพรหลวงพ่อทองสุข อย่างเช่นคุณนุ้ยเชิญยิ้มคุณตั๊กสิริพรดาราตลกชื่อดัง จากเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้เดินทางมาถ่ายทำรายการแล้วก็ไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดระยองแล้วก็ได้เดินทางมาพร้อมคณะ และอาจารย์ยอดซึ่งคุณนุ้ยก็ให้ความเคารพรักมากก็ พากันมากราบขอพร คุณนุ้ยเล่าว่าก่อนจะกลับจากวัดก็ซื้อลอตเตอรี่ไปสองสามใบ แล้วก็มีโชคถูกรางวัล ก่อนหน้านี้ซื้อมาหลายครั้งก็ยังไม่ถูกสักที มาครั้งนี้มีโชคลาภนอกจากนี้ด้านการงานก็ดีขึ้นคุณนุ้ยได้นำธรรมะมาใช้ในการดำรงชีวิต เพื่อให้ครอบครัวมีความสุขทั้งการงานและครอบครัว แล้วก็ปีนี้ สอง พันห้าร้อยหกสิบสอง นี่ก็เดินทางมา กราบขอพรหลวงพ่อทองสุขที่วัดหนองค้ออีกครั้งหนึ่งพร้อมกับทีมงาน ก็ได้ทั้งข้อคิดและธรรมะอ่าไปจากองค์หลวงพ่อ หลวงพ่อท่านก็ได้มอบวัตถุมงคลไว้ให้เป็นที่ระลึก แล้วก็ยังได้มีโอกาสทำบุญกฐินประจำปีร่วมสร้างบุญสร้างบารมีตามกำลังศรัทธา หลวงพ่อทองสุขท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เปี่ยมล้นด้วยความเมตตาท่านจึงมีลูกศิษย์มาขอความเมตตา ไม่ขาดสาย ลูกศิษย์ท่านหนึ่งเดินทางมาจากกรุงเทพมีอาชีพเป็นแม่ค้าขายของอยู่ในกรุงเทพ เขามีอาการนอนไม่ค่อยหลับปวดตามเนื้อตามตัวไปหาหมอก็ไม่หายสักที ทานยาแล้วก็ยังเป็นเหมือนเดิมเคยไปดูหมอร่างทรง ร่างทรงก็บอกโดนของตัวเองก็ตกใจว่าปกติก็ไม่เคยไปทะเลาะกับใคร แล้วใครจะมาทำคุณไสยมนต์ดำใส่เรา ทุกๆวันนี้พอวันพระเนี่ย เขาจะนอนไม่หลับเลย บางครั้งก็เหมือนได้ยินว่าใครมาเรียกชื่อตัวเอง บางครั้งก็เหมือนมีตัวอะไรมาตายไปทั่วตัว อ่าเท้าก็บวมแขนก็บวมอย่างไม่มีเหตุผลเพราะเขาไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรอ่า อาการพวกนี้เกิดขึ้นได้มาประมาณสองปีแล้ว แล้วก็พยายามรักษามาโดยตลอด บางทีก็ไปตำหนักสงฆ์ตำหนักนั้นตำหนักนี้ไปหาหมอนั่นหมอนี่ หมดเงินหมดทองไปเยอะพอสมควร จนวันหนึ่งได้ฟังประวัติหลวงพ่อทองสุขก็เลยตัดสินใจชวนให้แฟนพามากราบหลวงพ่อทองสุขที่วัดหนองค้อ ก่อนจะออกเดินทางเขาก็ตั้งจิตอธิษฐาน ถ้าหากหนูมีวาสนาที่จะหายป่วยเดินทางวันนี้ขอให้พบหลวงพ่อด้วยเถิด พอเดินทางมาถึงวัด หลวงพ่อทองสุขท่านนั่งอยู่หน้ากุฏิพอดี ท่านก็เรียกให้เข้าไปในกุฏิ ถามว่ามาจากไหนกันล่ะ ก็ตอบท่านไปว่ามาจากกรุงเทพนะมาแต่เช้าเลยเหรอเจ้าค่ะ เออมามามา ตนเองก็ได้หยิบเครื่องสังฆทาน เอามาถวายท่าน ถวายเสร็จท่านก็ให้พร พร้อมกับว่าพระคาถา พอเริ่มคาถาพร้อมกับพรมน้ำมนต์อ่า เขาเล่าว่าหนูก็เริ่มมีอาการหนาวขึ้นมาทันที อยู่ๆก็เหมือนกับมีอะไรวิ่งไปวิ่งมาอยู่ตามตัว อยู่ดีๆหนูก็กรีดร้องลั่นกุฏิเลยไม่รู้เป็นอะไรน้ำตาก็ไหล ในความรู้สึกมันทรมานมากหนาวก็หนาว ไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรบ้างในขณะนั้น ความรู้สึกมัน มันตอนที่นั่งอยู่นั่นเหมือนกันนานมากตัวนี้สั่นไปทั้งตัว พอหลวงพ่อท่านร่ายมนต์เสร็จ ร่างก็เหมือนไม่มีเรี่ยวแรงอ่อนไปทั้งตัวอย่างอธิบายไม่ถูก อาการแบบนี้ตนเองไม่เคยเป็นมาก่อนเลย พอได้สติก็มาก้มกราบหลวงพ่อ ท่านก็ว่าเป็นไรมาละถึงจะตอบท่านไปว่าหนูโดนของมาเจ้าค่ะ เป็นแบบนี้มานานแล้วไม่หายสักที สักพักท่านก็เดินออกไปจากกุฏิอ่าออกไปสักพักแล้วท่านก็เอาว่านที่ปลูกไว้ มาให้กิน ตอนแรกที่เคี้ยวก็รู้สึกว่ามันขมนิดๆพอกลืนลงไปก็รู้สึกเวียนหัวแล้วก็จะอาเจียน ก็รีบลุกออกจากกุฏิไปอาเจียนอ่าพออาเจียนออกแล้วก็รู้สึกโล่งไปเลย ก็เรียนถามหลวงพ่อว่าหนูจะเป็นอะไรไหมเจ้าคะ หลวงพ่อท่านก็บอกไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็หายเอง ท่านบอกว่าเอาน้ำมนต์นี้ไปกินพร้อมกับว่านนี้ละ ถ้าเป็นยังไงก็ค่อยมาหาใหม่ ก่อนจะกลับ เขาก็ได้บูชาเหรียญเจริญพรฉลองอายุครบ แปดสิบสามปีของท่านกลับไปด้วยเพื่อบูชา หลวงพ่อท่านก็บอกดีดีมีติดตัวไว้หากมีอะไรจะได้ช่วยคุ้มครอง เขาบอกว่าตัวเองได้มาหากราบหลวงพ่อทองสุข สามสี่ ครั้ง อ่าปัจจุบันนี้ กลับมาใช้ชีวิต ตามปกติแล้วอาการต่างๆก็หายไปแล้วนะ หลวงพ่อทองสุขท่านเมตตาทุกคนจริงๆหากใครได้มีโอกาสได้กราบท่านสักครั้งถือว่าจะเป็นบุญวาสนา เพราะท่านเป็นพระสงฆ์ที่สมถะเรียบง่ายที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ ใครอยากทำบุญก็ทำตามกำลังศรัทธา หากเจ็บป่วยท่านก็รักษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร นอกจากนี้ทุกคนที่ได้กราบท่านจะมีชีวิตที่ดีขึ้นมีลูกศิษย์คนกรุงเทพอยู่แถวพระรามสอง ได้ยินข่าวว่าหลวงพ่อทองสุขจะเดินทางมานั่งปรกอธิษฐานจิตวัตถุมงคลที่วัดกำแพง ได้เดินทางมากราบขอพรหลวงพ่อที่วัด ครั้งแรกที่ได้พบท่านหลวงพ่อท่านจะยิ้มตลอดทีแรกก็ฟังสำเนียงท่านไม่ค่อยออกเพราะไม่เคยได้ยินเป็นสำเนียงระยอง ตัวเองเป็นเจ้าของบริษัทรับทำความสะอาดรับงานทั่วประเทศ เมื่อสมัยก่อนธุรกิจดีมากการงานการเงินคล่องตัวมาก แต่ตอนนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนธุรกิจที่ทำมีปัญหาทั้งภายนอกภายใน งานก็ลดลงแทบจะไม่มีงานเลย จากมีเงินก็เริ่มเป็นหนี้เพราะถูกลูกน้องโกงไปจนแทบหมดตัว ตึกที่เช่าไว้เป็นสำนักงานก็ค้างค่าเช่าเข้ามาหลายเดือน ชีวิตตัวเองแทบจะหมดสิ้นบริษัทที่ตั้งมาเงินที่จะจ่ายพนักงานก็แทบจะไม่มี ไม่น่าเชื่อว่าชีวิตจะเปลี่ยนไปถึงขนาดนี้ ก็เพราะความเชื่อใจและไว้ใจลูกน้องให้ดูแลกิจการ ไม่คิดว่าเขาจะโกงเราได้ ตัวเองก็ได้เล่าให้หลวงพ่อฟัง ท่านบอกว่าคนเรานั้นน่ะรู้หน้าไม่รู้ใจ การหวังพึ่งคนอื่นมากๆนี่จะทำให้ตัวเองเป็นทุกข์อ่า เขาก็เลยบอกว่าอยากจะขอความเมตตาหลวงพ่อช่วยเหลือหน่อย ตอนนี้แย่มากเลย เดือนนี้ ต้องจ่ายค่าเช่าตึกเขาถ้าไม่มีงานก็คงจะแย่เลยหลวงพ่อจะเมตตาได้ไหม หลวงพ่อท่านก็เลยพรมน้ำมนต์ให้ทั้งเป่ามนต์ให้ อ่า เขาก็อยากจะมีวัตถุมงคลหลวงพ่อไว้บูชาอ่าก็ถามว่าหลวงพ่อมีไหมหลวงพ่อก็บอกว่าฉันไม่มีหรอก ถ้าที่ลูกศิษย์นั้นน่าจะมีมาด้วย หลวงพ่อท่านก็เลยให้ลูกศิษย์เอาวัตถุมงคลให้ก็คือเหรียญเสมาหัวสิงจิ๋ว หลังจากนั้นจึงได้เดินทางกลับบ้านและหลังจากกลับได้ประมาณสองวันก็มีโทรศัพท์เข้ามา เชิญให้เข้าไปประมูลงาน ปรากฏว่าตนเองประมูลงานได้ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยได้งานใหญ่แบบนี้มานานมากแล้วเป็นที่อัศจรรย์มาก งานนี้ทำให้ตัวเองมีเงินจ่ายค่าเช่าตึกและจ่ายค่าแรงพนักงาน รู้สึกดีใจอย่างบอกไม่ถูกเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ นอกนี้ก็ยังมีงานเข้าเรื่อยๆไม่ขาดสายจนทำให้กิจการดีขึ้นเรื่อยๆจนเริ่มฟื้นตัว ตัวจึงได้พาญาติพี่น้องเดินทางมากราบทำบุญกับหลวงพ่อทองสุขที่วัดหนองค้อ ไม่น่าเชื่อว่าวัดของท่านจะอยู่ กลางหุบเขาเล็กๆแต่กลับมีลูกศิษย์มากมายเดินทางมากราบท่านอย่างไม่ขาดสาย บางคนบอกว่ามาเป็นสิบสิบครั้งแล้ว มาตั้งแต่ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจนตอนนี้มีรถยนต์แล้ว ทุกครั้งที่มากราบท่านก็จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นทั้งถูกหวย งานที่ทำก็ดีขึ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆก็หมดไป ลูกศิษย์ท่านหนึ่งมีอาชีพค้าขาย บอกว่าตั้งแต่ได้บูชาเหรียญเจริญพรล่างฉลองอายุวัฒนมงคลครบแปดสิบสามปี แล้วก็หมูเพิ่มพูนสุข ธุรกิจการค้าขายก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆ ในแต่ละวันก็มีลูกค้ามาสั่งของเป็นจำนวนมากซึ่งแตกต่างจากหน้านี้ ที่ไม่ค่อยมีงานแต่ว่าตอนนี้ทำงานแทบไม่ทันทั้งซื้อขายแล้วก็ส่ง พองานเยอะก็ไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนอ่าก็ทำให้พักผ่อนน้อย วันหนึ่งลูกค้าสั่งสินค้าต้องไปส่งให้ลูกค้า ในวันที่เดินทางออกไปส่งก็จะอาราธนาวัตถุมงคลหลวงพ่อทองสุขไปด้วยทุกครั้ง เสร็จแล้วในขณะเดินทางก็เกิดอาการง่วงก็เลยเผลอหลับใน รถประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำออยู่หลายตลบทีเดียวรถพังเสียหายมาก พอได้สติก็พยายามออกมาจากรถ ในใจก็คิดว่าอาจจะตายนะเพราะว่าตัวเองขับรถเร็วอยู่พอสมควร แต่กลับมีบาดแผลเล็กน้อยไม่มากตัวเองเชื่อว่าตัวเองปลอดภัยเพราะบารมีหลวงพ่อทองสุขท่านคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย อ่า เพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมวัตถุมงคลของท่านจึงเป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อย เพราะว่าบารมีหลวงพ่อท่านตั้งแต่เหรียญเสมาหัวสิงเหรียญเจริญพร พระผงขุนแผนพรายกุมาร แต่ละรุ่นก็ล้วนมีประสบการณ์ของผู้ที่ได้ไปบูชา ยิ่งพระผงขุนแผนพรายกุมารแล้วก็เหรียญเจริญพรล่าง ฉลองอายุวัฒนมงคลครบแปดสิบสามปีที่ระลึกสร้างหอระฆังเนี่ย ได้จัดพิธีพุทธาภิเษกเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา โดยมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ร่วมนั่งปรกอธิษฐานจิตโดยเฉพาะพระเกจิสายบ้านค่ายลูกศิษย์หลวงปู่ทิม เช่นหลวงพ่อศิลป์วัดละหารใหญ่หลวงพ่อเชยวัดละหารไร่ศิษย์หลวงพ่อคงหลวงพ่อนัดวัดอ่าวใหญ่ศิษย์สายหลวงพ่อคูณก็หลวงพ่อสมัยวัดป่าเกาะแหลม เมตตานั่งปรกอธิษฐานจิตวัตถุมงคล ในวันงานก่อนจะเริ่มพิธีพุทธาภิเษกนั้นก็มีฝนตกปรอยปรอยเหมือนเทวดามาพรมน้ำมนต์ พอช่วงบ่ายอากาศเย็นสบายไม่ร้อนเลย ผู้คนที่มาร่วมงานนับพันคนเพื่อมาร่วมงานในครั้งนี้เพื่อเสริมดวงชะตา ได้รับแต่สิ่งที่เป็นมงคลเข้ามาในชีวิตเพราะปกตินั้นงานพิธีที่จะมีพระเกจิอาจารย์นั่งปรกอธิษฐานจิต พร้อมเจริญพุทธมนต์บทพุทธาภิเษกนั้นหาได้ยากมากหากไม่มีพิธีสำคัญ ผู้คนที่มาต่างก็เชื่อมั่นตามโบราณอาจารย์เคยกล่าวเอาไว้ว่าถ้าหากใครได้ร่วมพิธีพุทธาภิเษกนั้นก็เปรียบเสมือน ได้ปลุกเสกตัวเองไปด้วยก็จะเกิดแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคล เปรียบเสมือนมีวัตถุมงคลติดตัวตลอดเวลา หลวงพ่อทองสุขยึดถือหลักปฏิบัติตามรอยของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ในการจะทำสิ่งใดท่านก็จะยึดตามตำราไม่มีสุกเอาเผากินจะทำอะไรก็ต้องทำให้ดีที่สุดหลวงพ่อทองสุขยึดถือสัจจะเป็นที่ตั้ง วัตถุมงคลที่จัดสร้างทุกรุ่นก่อนที่จะให้ลูกศิษย์ได้บูชานั้น ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกจนแน่ใจว่าครบถ้วนตามตำราโบราณ ตั้งแต่ฤกษ์วันเข้าโบสถ์วันปลุกเสกวันออกจากโบสถ์อันนี้ต้องดีที่สุด อย่างน้อยท่านต้องอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวอีกหลายวาระจนมั่นใจ วัตถุมงคลท่านจึงมีพุทธคุณสูงทั้งทางด้านเมตตาโชคลาภแคล้วคลาด มีประสบการณ์จากผู้ที่ได้บูชาแบบปากต่อปาก ใครมาที่วัดก็ถามหาวัตถุมงคลของท่านอย่างไม่ขาดสาย บูชากันไปคนละองค์สององค์ เมื่อนำไปบูชาแล้วก็กลับมาบูชาอีกที่วัด หลวงพ่อทองสุขก็เลยดำริให้จัดสร้างเหรียญมังกรมั่งมีสีสุขขึ้น พร้อมกับพระขุนแผนพรายกุมารพิมพ์เล็ก เพื่อเป็นที่ระลึกการสร้างศาลาวัดหนองค้อที่ชำรุดทรุดโทรม เพื่อให้ใช้ได้แล้วก็รองรับศรัทธาญาติโยมที่เดินทางมาที่วัดหนองค้อ จะเปิดจองวันที่เจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองนี้ครับ วันที่เจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองเริ่มเปิดจองตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา ที่วัดหนองค้อครับ ท่านที่สนใจติดตามรายละเอียดของเรื่องนี้ ในเพจวัตถุมงคลหลวงปู่ทองสุขวัดหนองฆ้อนะครับกลุ่ม Facebook กลุ่มศรัทธาบารมี หลวงปู่ทองสุขลัทธเมโทวัดหนองฆ้อ และนิตยสารพระเกจิ เหรียญมังกรมั่งมีสีสุขนี่หลวงพ่อทองสุขท่านได้จัดสร้างตามรอยครูบาอาจารย์ของท่าน จากตำนานเหรียญมังกรหลวงปู่ลัดวัดหนองกระบอกผู้เป็นอาจารย์ สู่ลูกศิษย์ก็คือหลวงพ่อทองสุขพระเกจิสายบ้านค่าย หลวงพ่อทองสุขท่านได้เมตตาให้ใช้ยันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ซึ่งเป็นยันที่ได้รับการถ่ายทอดจากครูบาอาจารย์ นอกจากนี้ท่านยังได้ใช้ยันมงกุฎพระพุทธเจ้าที่หลวงพ่อทองสุขท่านใช้อยู่เป็นประจำ เวลาให้พรญาติโยมอิติปิโสเดินหน้าถอยหลังร้อยแปดจบ นอกจากนี้ท่านยัง ใช้มวลสารเก่าพระผงยุคแรก สีผึ้งว่านต่างๆผงพุทธคุณร้อยแปด แผ่นจานตะกรุดมอบมาเป็นมวลสารในการจัดสร้างพระขุนแผนพรายกุมารพิมพ์เล็กและเหรียญมังกรมั่งมีสีสุข ท่านยังเมตตาอธิษฐานจิตมวลสารนานตลอดหนึ่งไตรมาสหรือว่าสามเดือน เพื่อมอบเป็นมวลสารก่อนจะนำมาจัดสร้างวัตถุมงคลเพื่อให้เกิดพลังพุทธคุณแก่ผู้ที่ได้บูชา แล้วก็จะกำหนดวันพุทธาภิเษกในวันพฤหัสบดีที่เก้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับซึ่งเป็นวันธงชัย เป็นฤกษ์มงคลแล้วก็ให้นำออกจากโบสถ์ในวันที่สิบสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในทุกครั้งหลวงพ่อทองสุขท่านจะอธิษฐานจิตเดี่ยวอีกหลายวาระ ตามตำราครูบาอาจารย์ให้ครบถ้วนจึงจะให้นำมาให้ลูกศิษย์ได้บูชา เหรียญมังกรมั่งมีสีสุขและพระขุนแผนพรายกุมารพิมพ์เล็ก จึงเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่น่าเก็บสะสมบูชา ด้วยพลังพุทธคุณที่โดดเด่นในทางเมตตาโชคลาภเรียกทรัพย์มหาอำนาจ ได้มาบรรจุลงในวัตถุมงคลหลวงพ่อทองสุขลัทธเมโท เทพเจ้าแห่งโชคลาภ ติดตามข่าวสารกลุ่ม เฟซบุ๊ก กลุ่มศรัทธาบารมีหลวงปู่ทองสุขลัทธเมโทอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองถ้าติดต่อทางโทรศัพท์ครับคุณนิพนธ์ระยองรีไซเคิลหมายเลข ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า สี่ ห้า หก สี่ คุณศักดิ์ประธานพร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ เจ็ด หก สอง หนึ่ง เจ็ด และคุณวันชัยครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม ห้า แปด ศูนย์ แปด เก้า หก ครับ